สวัสดีครับ มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ ชมพระ นาคปกใบตำแยกุเจดีลาย หรือเรียกว่ากรุดีลายนะครับของจังหวัดสุโขทัยเป็นเนื้อดินนะครับ คลิปนี้ก็มาชมพระ นาคปก ใบตำแยกุเจดีลายหรือกุดีลายนะครับของจังหวัดสุโขทัย นะครับ เป็นเนื้อดินนะฮะ สวยนะครับ นาคปกใบตำแย นะครับด้านหลัง เนื้อเนื้อก็บินหายไป ครับ ดูอีกคู่ครับนี่ฮะ สีจะคล้ายกันเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะครับได้มาแบบนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ เรียกว่าพระ นาคปก ใบตำแยกุ เจดีลายนะครับของจังหวัดสุโขทัย นี่ด้านหลังครับ นะ เนื้อแบบเนี้ยถ้าเป็นพระใหม่ทำยากนะครับ นี่ครับนี่อีกคู่นึง สวยครับ อยู่ในกุเดียวกันแต่การอยู่ของแต่ละองค์ไม่เหมือนกันอาจจะอยู่บนอยู่ล่างอยู่กลาง นะครับ คาบ กุขาวองค์นี้ยังมีอยู่ นะครับเนี่ย อันนี้ก็ จะเป็นลาดำ โทรมาพูดมาคุยกันครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับ รายการกล้องส่องพระสยาม ก็เอามาชมกัน มีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ ก็คนชื่นชอบพระเหมือนกันนะครับก็ มีอะไรก็มาให้ชมแบ่งปันกัน ถ้าใครอยากจะได้โทรมาคุยฮะ นะครับ มีแบ่งปันให้นะครับ